เกือบลืมเรื่องสำคัญไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการค้นหาข้อมูลนะ จริงๆแล้วเนี่ยตัว API ที่ extend มานะครับ ตัว Active Controller ตัวเนี้ยมีเรื่องของการค้นหาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมลองใช้ดูแล้วดูว่ามันไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาทำแบบYii ปกตินะครับ ที่เอามาจาก CRUD Generator นะครับ การค้นหาก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ จากนั้นเราก็ไปที่ตัว Yii Generator นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ CRUD Generator นะครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลตามปกติเลยครับ ก็คือเอาโมเดลมานะครับ แล้วก็ สร้างโมเดล Search ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่นี่ก็ใส่ไปครับ จากนั้น เราก็กด Preview โอเคนะครับ Preview เสร็จแต่ว่า เราจะไม่ generate นะครับ ในที่นี้เราจะไม่ generate ครับเราจะเอาโค้ดอย่างเดียวนะครับ ห้าม generate นะครับ โค้ดตัวแรกนะครับ ผมจะเอา product search มาก่อนนะครับ ผมจะ copy ชื่อไฟล์มาก่อนนะครับ แล้วก็มาที่โค้ดของเรานะฮะ แล้วก็ สร้างไฟล์นะครับ product search ขึ้นมา product search นะครับ จากนั้น คลิกที่โมเดล product search นี่แหละ แล้วมันจะขึ้นอันนี้มานะครับ แล้วเราก็ก๊อปโค้ดข้างในมานะครับ ก๊อปโค้ดมาแล้วก็วางลงไป ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ จากนั้น ไปที่ product controller นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับที่ action index ตรงนี้นะครับ ค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างตัว prepare data provider กันนะครับ เราจะไม่สร้าง action index ลงไปอย่างนี้โดยตรงนะครับ ในตัว controller ของเรานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็มาสร้าง ตัว method ก่อนนะครับ สร้างตัว method ว่า prepare ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมานะ ดูชื่อแป๊บนึงครับ action index ตรงนี้นะครับ ชื่ออันนี้แหละ นะครับ ผม copy มานะ วางลงไปนะครับ แล้วก็เอา argument ออก โอเค จากนั้น ใน CRUD นะครับ เราก็ copy 2 บรรทัดนี้มา copy มานะครับ แล้วก็วางลงไปตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น return โอเคนะครับ เราได้ method ของการ search มาแล้ว ตัวนี้ลืม use นะครับ เดี๋ยวต้อง use มาด้วย use app อุ้ย model แล้วก็ product search ยังไม่จบนะครับ ทีนี้เราก็มาทำตัว action นะครับ ก็ action นี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ S นะครับ ตัวแปร action เท่ากับ parent action โอเค แล้วก็ return action กลับไป return action จากนั้นสิ่งที่เราจะ ทำนะครับก็คือ ในส่วนของ index เนี่ยเราจะไม่อย่างที่บอกนะครับ เราจะไม่เขียน method ตรงๆนะครับใน action index เนี่ยมันจะมี ตัวเขาเรียกอะไรนะ property หนึ่งนะครับที่ชื่อว่า prepare data provider นี่แหละ นะครับ ผม copy อีกทีหนึ่ง แล้วก็บอกว่า action นะครับ แล้วก็ index แล้วก็ ตัว prepare data provider เนี่ย ก็ให้เท่ากับนะครับ this เป็น array นะครับ ใน array ก็มี this แล้วก็ชื่อ method ของเรา เราชื่อว่า prepare data provider ใช่ไหมครับ อันนี้มันต้องตรงกันอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น key ของ action index นะครับ จริงๆแล้วอันเนี้ยสมมติว่า ถ้าตรงนี้ผมตั้งว่า2ใส่เลข2เงี้ย ตรงนี้ก็ต้องใส่2นะครับ แต่อันนี้ผมตั้งให้ตรงกันแล้วกันนะครับ ทีนี้เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะสามารถ search ได้แล้วนะครับ โอเค ลองไปดูกัน นะฮะ วิธีการ search นะครับ ก็มาที่ param นะครับ แล้วก็ส่งชื่อ field เข้าไปนะครับ ผมใส่ชื่อ field ว่า name แล้วกัน name นะครับ เป็น เดี๋ยวเอาอันหลังๆดีกว่า ไปเอาจาก database ก็ได้ นะครับ ไปดูอันหน้าที่ 3 แล้วกันนะครับ ในช่อง name นะครับ ผมจะ copy ตัวนี้มา copy ไม่หมดนะครับ เอาแค่นี้พอ เพื่อที่จะดูว่ามันสามารถที่จะค้นหาได้ไหมเนาะ แล้วก็ วางลงไปนะครับติ๊กถูกไว้ด้วย จากนั้นก็กดค้นหาครับ ปรากฏว่ามัน error ทำไมถึง error เนี่ย preview ดูสิ return return ไปไหนเอ่ย อ๋อ ผมลืม semicolon <laughs> โอเค เอายิงใหม่ครับ เราได้ error มาอีกแล้ว อ๋อ มันบอกว่า Yii not found ต้อง use Yii มาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับใช้ Yii นะครับเอาโอเค use ให้มัน Send โอเคนะครับ ผลลัพธ์ออกมาแล้ว แต่ว่า มันไม่หาให้เรานะครับ เพราะ MateBook อะไรเนี่ยยังออกมาอยู่ ทำไมล่ะนะครับ น่าจะเป็นที่ตอนโหลดนะครับ ตอนโหลดตัวพารามิเตอร์เข้าไปในโมเดลนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ใน Product Search นะครับ ตอนโหลดนี่ไงนะครับ เราไม่ได้ส่งชื่อโมเดลมาด้วย เราก็ต้องใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็น เครื่องหมายคำพูดเข้าไปว่าเป็นว่างๆนะครับ โอเค คราวนี้มา search ดูใหม่ โอเคนะครับ ทีนี้มาแล้วนะครับ ตัวสินค้าของเรานะครับ มาแค่ตัวเดียวเนาะ เพราะว่ามันมีชื่อนี้อันเดียว ทีนี้ ถ้าผมใช้ 15 15s อย่างเดียวล่ะ นะครับ ก็ 15 โอเคมาแล้วนะครับ มาหลายตัวเลย นะครับอ๋อมาทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การค้นหาข้อมูล ถ้าจะค้นหาจากราคาล่ะ นะครับ ราคา 25,000 มีไหม น่าจะไม่มี โอเคนะครับ ไม่มี ตัวที่เป็น number หรือว่าเป็น integer พวกนี้นะครับ มันจะค้นหาจากราคาไอ้จาก ต้องตรงเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถใช้ like ได้นะครับ ส่วนใครที่จะหาแบบว่าเออมากกว่าราคาเท่านี้ น้อยกว่าราคาเท่านี้ อันนี้อาจจะต้องมาเขียนดักเอาเองนะครับที่ product search ตรงนี้แหละนะครับ แต่เดี๋ยวผมไม่ทำแล้ว อันนี้แค่ทำตัวอย่างให้ดูว่าเออเราจะทำ search ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ การค้นหาข้อมูล อ่ะแถมมาอีกนิดนึง นะครับ ลองค้นหา detail เป็น 512 GB นะครับ detail เป็น 512 GB โอเคนะครับ ก็ได้นะครับ ก็นี่ไง ไหน 512 GB 512 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็สามารถที่จะกำหนด field ได้ ต่ออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองมา CRUD มันดูนะครับ ตารางนี้ว่า มันจะยัง CRUD ได้อยู่ไหมนะครับ ซึ่งปกติแล้วมันควรจะ CRUD ได้นะครับ โอเค ผมจะเอาพารามิเตอร์ออก นะครับ เพราะไม่ได้ใช้ละ ทีนี้ผมจะ create นะครับ จะ create เนี่ยเราก็ต้องส่งมาทาง URL encode นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น post นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะส่งมานะครับ เดี๋ยวนะ product อยู่นี่นะครับ สิ่งที่มัน require นะครับ ผมอยากจะให้ require แค่ ตัว detail เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ ตัว detail กับ image นะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะฉะนั้นผมจะลบออก แล้วก็ Detail ลบออก require เฉพาะ ตัว ID นะครับ จริงๆ มันน่าจะมีตัว ID ด้วย เอา ID ลบออกด้วยเพราะว่ามันเป็น auto นะครับ แล้วก็สิ่งที่เหลือไว้นะก็คือ brand ID name แล้วก็ price นะครับ โอเค ก็น่าจะไม่ต้องแก้อะไรแล้ว เพราะเขาทำให้เราหมดแล้วนะฮะ ลองไปยิงดูครับ ก็สิ่งที่ต้องใส่นะครับ body นี้แล้วก็ใส่ต้องใส่ก็คือ name value ก็เป็น test product 1 แล้วกันนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเรียงตามนู้นก็ได้นะครับ ใส่ยังไงก็ได้สลับยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ price param นี้ยังมีอยู่ ไม่มีแล้วนี่เออช่างมัน price นะครับ 25,000 ทีนี้ลองยิงดูนะครับ ยิงด้วย post นะ จะเป็นการ create นะครับ ปรากฏว่า error นะครับ ปรากฏว่า error ทำไมถึง error บอกว่า created by นะครับ ห้ามว่าง อ๋อ created by ห้ามว่าง อ๋อ เราโพสต์โดยที่ว่าเราไม่ได้ใส่ user นะครับ เราไม่ได้ใส่ตัว authorization นะครับ อันนี้แบบเราโพสต์แบบยังไม่ได้ล็อกอินเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแก้ตรงนี้นิดนึงครับ แก้ที่ตัว Brembo behavior นะครับ กลับมาที่ตัว product นะครับ product ตรงนี้แหละนะครับ ตัว Brembo ตรงนี้นะครับ ก็ให้แก้เป็น แบบนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น array ซะ นะครับ แล้วก็ class นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็บอกว่า default value เท่ากับ 0 นะครับ 0 ก็คือไม่มี user นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้มันเป็นค่า null นะครับ โอเค ทีนี้ลองไปยิงดูใหม่ ยิงนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ test product 1 ก็เข้าไปแล้ว ทีนี้มาดูใน database ว่าเข้าจริงไหม นะครับ ไปดูอันหลังสุดเลย ครับเข้ามาแล้วนะครับ test product 1 นะครับ test product 1 เข้ามาแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นการ create นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการอัปเดตครับ อัปเดตจะใช้ put หรือ patch ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมลบไอ้นี่ออกไปเลย แล้วบอกว่า detail นะครับ value เป็น อะไรมั่วๆไปแล้วกัน นึกไม่ออกละ จากนั้น เป็น put นะครับ กด send เป็น no อ๋อ มันต้อง slash ด้วย id ด้วยนะครับ slash ด้วย id ซึ่ง id ของเราก็คือ 88 นะครับ โอเค ใส่ 88 กด send เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้น detail นะครับ จากเป็น null อยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเป็นมั่วๆอย่างที่ผมใส่นั่นแหละ ไปหลังสุด นี่นะครับ ก็แก้ไขได้แล้วนะครับ ลองอีกอันนึง patch ก็เหมือนกับ put อะครับ patch ก็เหมือนกันเลย นี่ก็ใส่เลข1ให้หมดเลยเนาะ กด send นะครับ ก็เป็นเลข1หมดแล้ว นี่นะครับ เรียบร้อย มีแล้ววิวลืมวิวลืมวิวลืมวิวนะครับ วิวก็เป็น get ธรรมดานะครับ get แล้วก็ slash ด้วย id ถ้าไม่มี slash id ก็คือจะ view ทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ต้องส่งก็ได้ นะครับ มันก็ส่งมันก็ได้ 88 มานะฮะ แล้วก็ต่อไปก็ delete นะครับ delete ก็ไม่ต้องส่งอะไรเลยนะครับ กด delete กด send นะครับ send ใน method delete เดี๋ยว 88 นี่มันต้องหายไป โอเคนะครับ มันส่ง1กลับมา แล้วมาดูที่ในฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวไอ้ record นี้จะต้องหายไป browse ใหม่ แล้วก็ หายไปแล้วนะครับ เหลือแค่ 87 โอเคนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ